ตื่นแล้วเหรอพี่เสือ อืม ง่วงนอนเมื่อคืนไม่ได้นอนไง อืม หลับปูดเลยอ่ะโอ้โหเมื่อคืนไม่ได้นอนอู้ น่าสงสารเชียว กลางคืนมันร้อนไง บ้านไม่มีแอร์ก็อย่างเงี้ยเนาะ โอ้โหน่าสงสาร มันร้อนใช่ไหม อืมเมื่อคืนไม่ได้ออกออกเที่ยวทั้งคืนเหรอ อืม ง่วงจังเลยอ่ะเราอ่ะง่วงจังเลย โอ้ยตาก็ลืมไม่ขึ้นเนาะ อือหือ ตาลืมไม่ขึ้นแย่เลยตื่นยังอะลูกอืม ตื่นยัง ตื่นยัง อืมเมื่อกี้นอนปิดหน้ารำคาญคนเหรอลูก อืม อืมรำคาญคนเหรอ อืม อืมตื่นเอาหาวหาว โอ้ย หาวหาวหาว น่ารักไหมล่ะอืม น่ารักไม่หว่า อ๋อ